ครับสวัสดีครับ ไอสวนบอยชวนชมแอนบอนไซขอนแก่นนะครับวันนี้มาคัดไม้นะครับผมมาจัด ทำรากนะครับ คัดไม้ ตัดทำรากตะขาบนะครับผมชุดนี้ กิ่งก็พอปั้นได้นะครับ อันนี้คือชุดที่ตัดไว้บางส่วนนะครับผม ตัดรากไว้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ